สวัสดีทุกท่าน เราก็จะไปลุยที่บ้านของลุงสาด วันนี้เราเอาลังเครื่องมือไปนะท่านผู้ชมนะ FC ก็คงจะงง เอ๊ะ เอาลังเครื่องมือไปทำอะไรนี่ วันนี้เราเอาลังเครื่องมือไปแล้วก็เลื่อยนะ วงเดือนนะทุกท่าน นี่ มีเลื่อยวงเดือนด้วย โอ้ คมมันเริ่มไม่ค่อยคมแล้วเนาะ ผมต้องเหลาใหม่นะนี่ ต้องได้เหลาเลื่อยวงเดือนใหม่ก่อน คมเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว <coughs> เอาเลื่อยนะ เอาเลื่อยวงเดือนไป แล้วก็เอาเลื่อยตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เอาพวกลังเครื่องมือไปนะท่าน สายไฟ อ่ะ เผยนะ มีเครื่องตัดหญ้าด้วยนะ พอดีว่ารอบบ้านมันรกเนาะ เดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นเป็นคนตัดนะท่าน ทดลองใช้เครื่องตัดหญ้าแบบเล็กดู ปกติเพิ่นใช้แต่อันใหญ่ เพิ่นตัดหญ้าตัดอะไรที่วัด อ่ะ ก็ขออนุญาตเผยนะทุกท่าน ผมนะจะไปทำแคร่นะวันนี้ เนื่องจากมันไม่มีอะไรทำแล้ว สุดท้ายบ้านเสร็จก็ต้องได้ทำแคร่ให้เหมือนเดิมนะ เริ่มตั้งแต่บ้านน้องกิฟนะ ทำแคร่ให้หนึ่งตัว บ้านของลุงสาดทำแคร่ให้หนึ่งตัว ส่วนบ้านของ เอ้ย บ้านของลุงเลื่อนทำแคร่ให้หนึ่งตัว ส่วนบ้านของลุงสาดเนี่ย แกไม่มีไม้ใช่ไหม แต่แกมีไม้ไผ่ทุกท่าน บ้านลุงสาดมีไม้ไผ่ นี่นะครับ แคร่ไม้ไผ่นะทุกท่าน ก็ไม่เลวเหมือนกันนี่ แคร่ไม้ไผ่ก็สามารถทำแคร่นั่งเล่นนั่งนอนได้นะครับ สรุปผมจะไปทำแคร่ไม้ไผ่ให้นะทุกท่าน ตอนนี้ผมก็ศึกษาดูแบบแล้ว อันนี้แคร่ไม้ไผ่ซื้อมาตอนอยู่กกอกนะทุกท่าน ตอนตั้งแต่ยังไม่มีบ้านที่กกอกนะ ซื้อมาตั้งนาน นี่มันไม่รู้กี่ปีแล้วนะ แคร่มันยังอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับ ซื้อมาในราคา 800 บาทตัวนี้ 800 ถึง 900 นี่แหละ โดยประมาณนะครับ 800 900 บาท เอาไม้ไผ่มาทำเอา มันทนมากเลยนะทุกท่าน มันมอดก็ไม่กิน มอดไม่กิน มอดไม่เจาะ แปลกมากเลย ทั้งๆ ที่ไม่ได้ทาสีด้วยนะครับ สีไม่ได้ทา ไม่ได้ทาสีเคลือบอะไรเลยนะ มอดไม่เจาะ มันแปลกมาก แต่บ้านลุงสาดเราเอาไม้ไผ่ทำ พอทำเสร็จ เราจะรอให้มันแห้งสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ทาสีนะ สรุปผมจะไปทำแคร่ไม้ไผ่ให้นะทุกท่าน หนึ่งตัวก่อนเพื่อที่จะไว้นั่งกินข้าว พอทำบ้านเสร็จก็ยกให้เขาไปเลย นะทุกท่าน เพราะว่ามันลำบากมากเลย ไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่นั่งกินข้าว สังเกตดูว่าผมจะนั่งกินข้าวบนซาเล้ง เพราะว่าบ้านของลุงสาดเนี่ยมันไม่มีที่นั่ง มันหนักกว่าบ้านลุงเลื่อนอีก บ้านลุงเลื่อนเรายังขึ้นไปนั่งกินข้าวบนบ้านได้ แต่บ้านลุงสาดเนี่ย มันขึ้นไม่ได้ดิ แกเดินขึ้นบ้านเมื่อวานนี่ คานบ้านแกเอนเลย และอีกอย่างมันก็ ด้านล่างเป็นน้ำเน่าเสีย ผมก็บรรยากาศกินข้าวมันก็ไม่ดีนะ ผมก็เลยมานั่งกินข้าวด้านนอกนะ ผมก็เลยจะทำแคร่นะท่าน ทำแคร่ไม้ไผ่นะ หนึ่งตัว นะครับ ทำแคร่ไม้ไผ่หนึ่งตัว ถ้ามันทำแล้วมันโอเค มันสวยดีก็อาจจะทำเพิ่มอีกหนึ่งตัว เอาไว้ให้ลุงสาดหนึ่งตัว เอาไว้ให้เจลีหนึ่งตัว คนละตัว เอาไว้ใส่ตรงห้องครัว เอาไว้นั่งทำกับข้าว หรือว่านั่งพักผ่อนหย่อนใจของใครของมัน นะครับ โดยประมาณ แต่ลองทำดูก่อนหนึ่งตัวก่อน เพราะว่าผมยังไม่เคยทำแคร่ไม้ไผ่ นะ ไม่รู้ว่ามันทำออกมาแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไง อันดับแรกต้องไปซื้อตะปูก่อน ไม่มีตะปูนะทุกท่าน มันต้องใช้ตะปู ตะปูนี่ไม่แพง ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยไปซื้ออยู่ร้านเนี่ยนะ เพิ่นขายกิโลละประมาณ 30 บาท แต่ตอนนี้เนี่ยเรา ไปซื้อร้านอื่นมันแพงนิดหน่อย กิโลละ 50 นะทุกท่าน ตะปูกิโลละ 50 บาท เดี๋ยวจะไปซื้อตะปูนะ ไปซื้อตะปู ตะปู 3 1 กิโล ตะปู 2 1 กิโล ตะปู 1 1 กิโล เดี๋ยวก็เอาตะปูเล็กๆสำหรับตอก ตรง ปูเอาไม้ไผ่ปูเอา ต้องใช้ตะปูเล็ก เดี๋ยวผมไปเลือกดูก่อน นะครับ เอาอย่างละ 1 โลนะ ผมจะทำแคร่อันนี้ขึ้นมาประหยัดงบที่สุด น่าจะไม่เกิน 200 บาท นะ ซื้อตะปูนะ 200 บาท โอเค นะทุกท่าน งานที่เราจะทำเนี่ยมันต้องรอดินก่อนนะ ตอนแรกผมคิดว่าจะไปขุด ห้องน้ำ ตอนแรกว่าจะไปขุดห้องน้ำรอ มันก็ต้องได้รอดินเหมือนเดิม ขุดเสร็จแล้วรถดินเขามาไถกลบ เดี๋ยวมันก็หลุมมันก็หายไปอีก เพราะฉะนั้นรอดินมาทีเดียวค่อยขุด นะทุกท่านมันทำอะไรยากนะ เพราะว่ามันไม่มีดินนี่ เราทำห้องน้ำเราก็อยากให้มันสูงนะ ห้องน้ำมันสูง เพราะว่าถ้าเราไปทำเตี้ยตามดินเก่าเนี่ย มันจะเฉอะแฉะ แล้วก็มันจะน้ำท่วมห้องน้ำเอา เพราะนั้นต้องรอดินนะ ทุกอย่างต้องรอดินนะทุกท่าน ทุกอย่างต้องรอดินนะครับ อันนี้เราก็เอาอุปกรณ์นะครับ ไปทำแคร่ก่อนนะ อันดับแรกไปทำแคร่แล้วก็เอาเลื่อย เอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดหญ้าให้เขาก่อนนะทุกท่าน เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เบื้องต้นนะ ทำแคร่ 2-3 วันนี่ ระหว่างรอดินภาวนาขอให้แดดออกอีกสัก 2 วัน ขอแดดแบบนี้นี่สัก 2 วัน มันแดดบ่นี่ เอาแล้วแดด มันคือจังมืดฝนมาอีกแล้ว ขอแดดแบบนี้สัก 2 วัน รถดินวิ่งเลย 2 ถึง 3 วันแดดมาแบบนี้นี่รถดินวิ่งเลย ปัญหาหลักๆในการขุดห้องน้ำนะ น้ำออกบ่อทุกท่าน ปัญหาหลักเลย น้ำออกบ่อ ขุดปุ๊บน้ำออก พอน้ำมันออกบ่อปุ๊บมันก็เลยจำเป็นต้อง มันจะทำยังไงอ่ะ มันขุดยากนะ คือหน้าแล้งเนี่ยทำง่ายกว่าอีก หน้าแล้งเนี่ยต่อให้ดินมันแข็งก็ตาม เราขุดอะ น้ำมันไม่ออกบ่อเราขุดง่าย แต่แบบหน้าฝนนี่ขุดห้องน้ำ น้ำออกบ่อพี่น้องเอ้ย น้ำออกบ่อมันก็เลยลำบาก เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราขุดรากไม้ออก น้ำยังออกบ่อเลย ห้องน้ำเนี่ยเราขุดลึกลงไปกว่าที่เราขุดอันตอมะขามออกเนี่ยเยอะเลย เราต้องขุดลงไปประมาณท่อเนี่ยสองท่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันลึกกว่ารากไอ้ต้นมะขามที่เราขุดเมื่อวานแน่นอน น้ำมันน่าจะออกบ่อเยอะกว่าอีกแน่นอน เพราะฉะนั้นปัญหาหลักๆก็คือน้ำออกบ่อ สอง ดินยังไม่มา ขุดไปพอรถถมดินมา มันจะทำงานลำบาก รอให้ถมดินทีเดียวราบแล้วเลือกเอาว่าจะทำห้องน้ำตรงไหนดีกว่านะครับ วันนี้ไปทำแคร่ก่อนจบนะฮะ ทำแคร่ พรุ่งนี้ถ้าเกิดทำได้แล้วมันใช้งานได้ดี ทำเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ให้เขาไปนั่งคนละตัวเลย เราก็จะได้มีที่นั่งกินข้าวระหว่างทำระบ้านนะ เพราะมันต้องใช้เวลาประมาณ 2 เดือนกว่าเกือบ 3 เดือนนะ ในการทำบ้านหลังนี้นะ เพราะมันไม่ใช่วันสองวันเสร็จนะทุกท่านนะครับ มันอุปสรรคมันมีเยอะแยะมากมาย มันก็ชะลอไปเรื่อยๆนะ โอเค ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ